สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการดูแลรักษาห้องดนตรี ของโรงเรียน ตอนจบครับ ถ้าเกิดตาย แล้วกลายเป็นวิญญาณ คงจะมีความรู้สึกแบบนี้สินะ ผมจ้องมองร่างของตัวเอง ก่อนจะพบว่ามันเบาผิดปกติ ถ้าให้คิดตอนนี้ร่างกายกับวิญญาณของผม คงกำลังแยกออกจากกัน และสาเหตุคงจะเป็นเพราะห้องนี้แน่ๆ หรือถ้าจะให้เจาะจง คงเป็นเพราะคนที่ถูกเรียกว่า เจ้าของห้อง อย่างแน่นอนเลยแหละ แต่ยังมีบางสิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจ ทำไมผมถึงยังถือเทียนเข้ามาในห้องได้อีกนะ ผมคิดว่าหากคนเราตายไป และวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้ว ร่างกายทั้งหมดจะเปลือยเปล่าซะอีก แต่เหมือนผมจะเข้าใจผิดในเรื่องนี้นะ ผมใช้เวลาไปสักพักใหญ่เลย กว่าจะหาประตูไม้สีน้ำตาล ท่ามกลางซากศพพวกนี้จนเจอ มันตั้งอยู่ใกล้ๆกับจุดที่มีร่างของเด็กสาวคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ เมื่อเห็นร่างนั้น มันกลับทำให้ผมสงสัยขึ้นมาว่าเธอคือซากศพหรือเปล่า เพราะถ้าวัดตามร่างกายของคนอื่น ดูเหมือนเธอจะเป็นร่างที่ไร้รอยแผลที่สุดแล้ว อาจจะเรียกว่าไม่มีรอยแผลใดๆเลยก็ได้ แต่สุดท้ายผมก็เลือกที่จะเมินมันทิ้งไป เพราะบางทีมันอาจจะเป็นเพียงกลลวงของใครบางคนก็ได้ บานประตูไม้สีน้ำตาล ตั้งอยู่ตรงหน้าของผม ถ้ามองด้วยสายตาปกติ มันคงจะเป็นประตูไม้ที่สวยในระดับหนึ่งเลย แต่การที่มันมาปรากฏในสถานที่แห่งนี้ ผมคงไม่สามารถเชยชมมันออกมาได้หรอกนะ ผมถอนหายใจให้กับความคิดของตัวเอง ก่อนจะมองไปลูกบิดประตูสีเงิน ความหมายของลูกบิดประตูสีนี้คือเจ้าของห้องยังไม่รู้ว่าผมได้เข้ามาแล้ว ผมรู้สึกดีใจนิดหน่อย ที่ได้เห็นลูกบิดสีนี้นะ เมื่อตรวจสอบทุกอย่างเสร็จสิ้น ผมจึงเปิดประตูบานนี้ ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปข้างใน โดยที่ไม่รู้เลยว่า ลูกบิดประตูที่ผมเห็น ว่ามันเป็นสีเงินนั้น ตอนนี้มันได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแทนแล้วด้วย เมื่อเปิดเข้ามาข้างใน สิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือความมืด มันมืดสนิทราวกับคนที่มาก่อกำแพงสีดำปิดรอบไว้ทิศทาง ในตอนนี้ผมคงทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากเดินหน้าต่อ พร้อมกับจุดเทียนที่อยู่ในมือ ตอนแรกผมคิดว่าเทียนเล่มนี้จะมอบแสงสว่างให้ผมบ้าง แต่ไม่เลย แสงของเทียนไม่ช่วยอะไรเลยสักนิดเดียว ผ่านไปสักพัก ผมก็เดินมาถึงจุดที่มีประตูสองบาน ที่มีรูปร่างคล้ายกันตั้งอยู่ มันโผล่ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนซะจน ทำให้ผมสงสัยว่าที่นี่มันมืดสนิทจริงๆหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้มีเวลามาคิดเรื่อยเปื่อยในตอนนี้ ผมรีบนำเทียนวางไว้ที่หน้าประตูบานที่อยู่ทางด้านซ้าย ก่อนจะเห็นว่าเปลวเทียนมันถูกผลักออกมา แสดงว่าประตูทางซ้ายคือเส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อเห็นแบบนั้น ผมจึงเก็บเทียนแล้วเลือกเปิดประตูบานที่ว่า ก่อนก้าวเข้าไปด้านใน สภาพที่เห็นหลังจากที่ก้าวเข้ามา ไม่มีอะไรเปลี่ยน มันยังมืดสนิทไร้แสงไฟเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมาก็คือ หลังจากที่ผมก้าวผ่านประตูบานนี้ไป เพียงพริบตาเดียวมันก็หายไปทันที ผมเข้าใจถึงคำว่าไม่สามารถย้อนกลับมาได้ทันทีในตอนนั้น หลังจากนี้ผมคงต้องตั้งใจเลือกบานประตูที่จะเปิดซะแล้ว ผมเปิดประตูมาประมาณ8บานแล้ว และรู้สึกว่ามันไม่มีท่าทีที่จะจบด้วย ผมค่อยๆสูดหายใจเข้าปอด ก่อนจะเปิดประตูบานถัดไป ในตอนนั้นเองผมก็ได้เห็นว่าตรงหน้า มีประตูบานหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากประตูบานที่ผมเปิดมามากนัก รูปร่างของมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากประตูบานอื่นๆ แต่ผมกลับสัมผัสถึงอะไรบางอย่าง ที่หลังประตูบานนั้นได้ และเหมือนลางสังหรณ์ของผมมันจะถูกต้อง เพราะเมื่อผมเอาเทียนไปวางไว้ที่หน้าประตู เปลวเทียนมันกลับหยุดนิ่งไม่ไหวติง ผมรีบนำเปลวเทียนมาจ่อที่ประตูบานนี้ ก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ผมจ้องมองมันอยู่นาน จนสุดท้ายประตูบานนี้ก็ค่อยๆสลายหายไป ที่ผมทำแบบนี้เพราะกลัวว่าในระหว่างที่กำลังเผาประตู ถ้าเกิดมันมีตัวอะไรโผล่ออกมา อย่างน้อยผมก็จะรู้ได้ ก่อนที่มันจะมาทำร้ายผมนะ ผ่านไปสักพักใหญ่ หลังจากที่ผมได้เจอประตูบานนั้น ในตอนนี้ผมเลิกนับไปแล้วว่าผมเปิดประตูรวมไปทั้งหมดแล้วกี่บาน เพราะมันเยอะมากๆด้วยแล้วนะ ผมค่อยๆบิดขี้เกียจ ก่อนจะมุ่งหน้าเดินต่อไปยังประตูบานถัดไป แต่ทว่าผมก็ได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคืนนี้ ประตูไม้เก่าที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ และมันถูกเปิดออกมาแล้ว หัวใจของผมเริ่มเต้นรัว ในตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีเรื่องลุ้นระทึกให้หวาดหวั่นในคืนนี้ แต่เหมือนว่าโชคชะตาอยากจะกลั่นแกล้งผมมากกว่าจะช่วยเหลือนะ ผมสูดหายใจเข้าก่อนจะเดินไปยังประตูบานถัดไป ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ ใช้เทียนหาเส้นทาง ก่อนจะเปิดประตูบานนั้นออก แล้วผมก็ได้เห็น สัตว์ประหลาดที่กำลังยืนอยู่หลังประตู ผมรีบนั่ง พร้อมกับก้มหัวลงต่ำด้วยสัญชาตญาณ เจ้าสัตว์ประหลาดบ้านนั่น มันกำลังยืนห่างจากผมไปไม่ไกลนัก และถ้าให้ผมเดา มันคงจะเป็นสิ่งที่ออกมาจากบานประตูนั้นแน่ๆ ถึงแม้ความมืดจะทำให้ผมเห็นมันได้ไม่ชัดเจนนัก แต่ผมก็พอจะอธิบายมันออกมาได้ เจ้าสิ่งนั้นมันมีลำตัวที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่กลับมีแขนขาที่ยาวเทอะทะ แล้วดูท่าว่ามันกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ด้วย ผมตัดสินใจว่าจะค่อยๆเดินผ่านมันไปอย่างช้าๆ แต่ในระหว่างที่ผมกำลังย่อง เพื่อที่จะเดินผ่านมันไป เท้าของผมก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ผมก้มลงไปก็เห็นว่ามันเป็นลูกบอล แต่ไม่ทันที่ผมจะได้คิดอะไรต่อ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว และเมื่อผมมองไปยังต้นเสียง ผมก็ได้เห็นว่าเจ้าสัตว์ประหลาดที่มีแขนขายาวเทอะทะ มันกำลังวิ่งมาทางผม ร่างกายของผมสั่งการไวกว่าความคิด ผมรีบวิ่งไปจากตรงนั้นด้วยความเร็วเต็มที่ ไม่ว่าเจ้าสิ่งนั้นจะวิ่งมาด้วยเหตุผลแบบไหน แต่มันคงจะไม่วิ่งมาด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับคำที่พูดว่าสวัสดีตอนเย็นอย่างแน่นอน และด้วยความตกใจทำให้ผมเผลอทำเทียนตกไปแล้วในตอนนี้ แต่ถ้าให้พูด ผมคิดว่าเทียนมันคงไม่จำเป็นกว่าการที่จะต้องหนีจากสัตว์ประหลาดนี้ให้เร็วที่สุดหรอก เสียงฝีเท้าของเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นยังไล่หลังผมมาเรื่อยๆ ผิดกับแรงของผมที่มันค่อยๆหมดลง ให้ตายเถอะ เป็นวิญญาณแท้ๆแต่กลับเหนื่อยได้เนี่ยนะ ผมวิ่งหนีออกมาได้สักระยะ ก่อนจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ประตูสองบานที่กำลังตั้งอยู่ข้างหน้าผม เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้หนีรอดจากสถานการณ์นี้ได้ แต่ผมไม่มีเวลามาเลือกมันหรอก เพราะฉะนั้น ผมคงจะต้องพึ่งดวงทั้งชีวิตของผมแล้ว ทางขวา เสียงของเด็กสาวดังก้องขึ้นมาในหัว ทำให้ผมเลือกที่จะเลี้ยวไปเปิดประตูที่อยู่ทางด้านขวา และพุ่งผ่านมันเข้าไป ก่อนที่ประตูบานนั้นจะปิดลง และหายไปในพริบตา หลังจากเหตุการณ์ลุ้นระทึกได้ผ่านพ้นไป ผมรู้สึกได้เลยว่าตัวเองกำลังอยู่ในลานกว้าง เพราะผมเดินมานานมากๆก็ไม่เห็นประตูสักบาน ถือว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายก็แล้วกันนะ เพราะผมเสียเทียนไปในตอนที่ไม่ต้องการใช้มันแล้ว ผมหลับตาลงก่อนที่จะค่อยๆเงี่ยหูฟัง เสียงดนตรีไทยอันแสนคุ้นหู ที่เคยดังแว่วผ่านหูผม ค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในหัวสมอง ผมค่อยๆเดินตามเสียงนั่นไปก่อน จนสักพัก เสียงของมันก็ดังขึ้นจนเหมือนกับอยู่ใกล้ๆผมลืมตาขึ้นมาก่อนจะได้เห็นประตูบานหนึ่ง ตั้งอยู่ข้างหน้า ผมใช้เวลาเตรียมใจนิดหน่อย ก่อนจะเปิดมันออกมา ข้างในห้องนี้มีไฟที่เปิดให้แสงสว่างอยู่พอสมควร ผมค่อยๆก้าวเท้าเดินไปข้างในห้อง ก่อนที่จะได้เห็น ร่างของเด็กสาว กำลังนอนก้มหน้าหมดสติอยู่ที่พื้นห้อง ผมรีบเข้าไปพยุงตัวของเธอขึ้น ก่อนจะเห็นว่ามีบางอย่างแปลกๆบางอย่างที่ทำให้ผมสั่นกลัวจนถึงขีดสุด ร่างกายของเธอในตอนนี้มันไม่มีผิวหนัง มีเพียงแค่กระดูกสีขาวโพลน ผมรีบผละตัวออกมาด้วยความตกใจ ก่อนจะเห็นว่าร่างของเธอค่อยๆยืนขึ้นมา แสดงกิริยาแบบนี้กับหญิงสาว มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำหรอกนะคะ กามที่กะโหลกของเธอค่อยๆขยับ พร้อมกับเสียงพูดที่ได้ยิน แสงไฟภายในห้องกระพริบอย่างติดๆดับๆก่อนที่มันจะดับลงอย่างสมบูรณ์ ฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เจอคุณอีกครั้ง ราวกับพรหมลิขิตเลย ว่าไหมล่ะคะ ร่างกายที่เต็มไปด้วยกระดูกของเธอในตอนนี้ เริ่มมีเนื้อสดสีแดง ปกคลุมไปทั่วทั้งร่าง ก่อนที่ผิวหนังจะค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาปกคลุมชิ้นเนื้อ จนครบไปทั่วทั้งร่างกาย เส้นผมสีดำถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับถูกรวบ ให้เป็นทรงหางม้าด้วยโบสีเหลือง สวัสดีตอนเย็นนะคะ คุณยาม <laughs> ณ ห้องดนตรี ผ่านมามากกว่า6 ชั่วโมงละ หลังจากที่คุณไว้เข้าไปในห้องนี้ ในตอนแรกผมก็ตกใจอยู่หรอก ที่จู่ๆเขาก็ฟุบตัวลงไปที่พื้น แต่ก็สามารถเข้าใจได้หลังจากนั้น หลังประตูบานนี้คงเป็นอาณาเขตของเกต ที่ถูกตั้งไว้ว่าไม่ให้กายหยาบเข้าไปได้งั้นสินะ ในตอนนี้ผมคงไม่สามารถช่วยอะไรคุณไว้ได้ คงหวังเพียงแค่คุณไว้จะสามารถหานักเรียนคนนั้น แล้วออกมาได้ทัน แต่ทว่า ผมกลับเห็นเด็กสาวในชุดนักเรียนคนหนึ่ง เดินออกมาจากในห้อง ในสภาพที่เหมือนกับคนที่เพิ่งตื่น เธอพยุงร่างของตัวเอง เดินออกมาพร้อมกับจับที่ขอบกำแพงเอาไว้ ผมที่เห็นแบบนั้นเลยมองไปที่คุณไว้ แต่เขาก็ยังนั่งนิ่งอยู่เหมือนเดิม คุณเป็นใคร ปกติแล้วเธอควรจะฟื้นออกมาพร้อมกับคุณไว้ไม่ใช่หรือไง แต่การที่เธอฟื้นขึ้นมาก่อนที่จะได้เจอคุณไว้แบบนี้มัน เด็กสาวเมื่อได้ยินเสียงของผม เธอก็ค่อยๆหันมามอง แต่ไม่นานเธอก็ทรุดตัวล้มลงไปพร้อมกับแสดงท่าทีหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร ผมจับหน้าของตัวเอง ก่อนจะนึกเหตุผลที่เธอหวาดกลัวได้ ใบหน้าของผมเป็นแผลเวอะซะขนาดนี้ ใครบ้างล่ะที่จะไม่กลัว นี่คงเป็นอาการของคนปกติที่ผมไม่ได้เห็นมานานสินะ เพราะคุณไว้ไม่ได้รู้สึกกลัวผมสักนิด เลยทำให้ผมเคยชินไปด้วย อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันกลัวแล้ว น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสั่นกลัวและสับสน ผมที่เห็นแบบนั้นเลยจำเป็นต้องทำสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นมาก่อน คือการหันหลัง ผมหันหลังให้เธอเพื่ออย่างน้อยจะทำให้เธอหายใจได้อย่างคล่องขึ้น และก็ใจจะได้เย็นลงบ้าง ผมไม่ได้มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนรูปร่างหรอกนะ ใจเย็นๆ แล้วตอบผมมา เกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอทำหน้าแบบไหนในตอนนี้ แต่ก็รู้สึกได้เลยว่าเธอเริ่มใจเย็น เพราะเห็นว่าผมเป็นมิตรแล้ว คือ ณ ห้องดนตรี 7 ชั่วโมงก่อนเหตุการณ์ คุณเจ้าของห้อง ไม่ต้องเรียกฉันแบบนั้นหรอก แม่หนูน้อย ฉันชื่อเกตต่างหาก ในตอนแรกฉันยังสับสน เลยคิดที่จะหันหลังกลับไปมอง อย่าหันหลังกลับมามองจะดีกว่านะ แม่หนูน้อย หวังว่าเธอคงจะไม่ลืมสิ่งที่เขียนไว้ในกฎใช่ไหม ฉันหยุดชะงัก หลังจากที่ได้ยินคำพูดนั้น เธอคือเด็กสาวที่ฉันต้องห้ามมองสินะ คุณต้องการอะไรคะ ฉันอยากให้เธออยู่ข้างในห้องนี้ต่ออีกหน่อย พอดีว่าฉันอยากจะเจอใครบางคนน่ะ บอกตรงๆ ว่าในตอนนั้นฉันกลัวมาก เลยตอบตกลงไป แต่หลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีก ฟื้นขึ้นมาอีกทีก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว ณ หน้าห้องดนตรี ฉันไปได้หรือยังคะ คุณควรจะอยู่ที่นี่กับผม อย่าไปไหนล่ะ ค่ะ ตอนนี้โรงเรียนกำลังอยู่ในช่วงหลังเที่ยงคืนแล้ว การจะปล่อยให้เด็กสาวตัวคนเดียวเดินไปมาภายในโรงเรียน ตอนนี้มันเสี่ยงเกินไป แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นกุญแจไขทางออกไม่ได้อยู่ที่นั่นตั้งแต่แรกล่ะ คุณไว้จะออกมาได้ยังไง น้อยแน่เกต ยายผีสาวเจ้าเร่ห์ ทำไมเธอถึง ผมรู้สึกตกใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถึงจะรู้อยู่แล้วว่าเกตเป็นเจ้าของห้อง แต่ก็คาดไม่ถึงว่าเธอจะทำอะไรแบบนี้ คุณจำไม่ได้งั้นเหรอคะ ว่าครั้งล่าสุดที่เราเจอกัน คุณได้ทำอะไรไว้กับฉัน เกตเผยรอยยิ้มมันแสนน่ากลัว ก่อนจะค่อยๆเคลื่อนตัวมาหาผม แต่เดี๋ยว ร่างกายของผมขยับไม่ได้เลย มันเกิดอะไรขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ แค่อยู่นิ่งๆให้ฉันจัดการก็พอแล้ว เกตใช้มือของเธอผลักให้ผมล้มลง แล้วขึ้นค่อมบนตัวของผม ก่อนจะค่อยๆใช้มือของเธอ ลูบมายังหน้าท้อง แต่แทนที่ผมจะรู้สึกดี เจ็บ มันเจ็บจนผมต้องร้องเสียงหลงออกมา บริเวณไหนที่เกดได้มาแตะ มันจะรู้สึกถึงร้อน เหมือนกับถูกเผา เหมือนว่าฉันจะทำรุนแรงไปสินะคะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ครั้งแรกมันก็จะเจ็บแบบนี้แหละ เธอพูดพร้อมกับสยะยิ้มมันแสนน่ากลัวออกมา ก่อนที่เธอจะใช้มือทะลวงท้องของผม ความเจ็บปวดค่อยๆแล่นไปทั่วร่างกาย ในตอนนี้ผมไม่มีแม้แต่แรงจะร้องออกมาด้วยซ้ำ คราวนี้แหละ คุณจะหนีไปไหนไม่ได้อีก ฉันจะทำให้คุณกลายเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน เสียงของเธอดูราวกับว่ากำลังแปลกใจกับอะไรบางอย่าง แต่ผมไม่มีสมาธิมากพอที่จะคิดอะไรแล้วในตอนนั้น ผมรู้สึกเหมือนกับตัวเองกำลังจะสลบ ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่หลังจากที่ฟื้นขึ้นมา ก่อนจะเห็นว่าตัวเองกำลังนั่งทรุดอยู่ตรงหน้าห้องดนตรี คุณไว้ นบโผล่เข้ามากอดผมเต็มแรง จนทำให้ผมแทบทรงตัวไม่อยู่ ผมค่อยๆตั้งสติ ก่อนจะทำให้ตัวเองใจเย็นลง ถึงผมจะยังสับสนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คนที่เป็นห่วงผมมากที่สุดคงจะเป็นเขาละนะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ นบ หลังจากที่เหตุการณ์เริ่มสงบลง นบก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับผมฟัง เขาเล่าว่าจริงๆแล้วเกตต้องการตัวของผม จึงได้ทำพิธีกรรมหลอกๆ เพื่อล่อผมให้เข้าไป พร้อมกับบอกเหตุผลที่เธอทำแบบนี้ คงเพราะเรื่องที่ผมเมินเธอไปเมื่อครั้งที่ได้ตรวจตึกครั้งก่อน แค้นฝังหุ่นจริงๆเลยแฮะ ผมก็เลยได้แต่ถามสาเหตุที่เธอปล่อยตัวผมออกมาด้วย แต่นบก็ชี้ไปยังสิ่งที่อยู่ในเสื้อของผมตอนนี้ ก่อนจะบอกผมกลับมาเพียงแค่ว่า ผู้หญิงน่ะ ถึงจะโกรธกับเรื่องใหญ่แค่ไหน แต่ก็ใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยนะครับ คุณไว้ แน่นอนว่าผมก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่นบจะสื่ออยู่ดี แต่มันก็ดีแล้วล่ะนะ ที่ผมรอดมาได้ ผมเลยหยิบสิ่งที่อยู่ในเสื้อของผมออกมา จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่นบบอกให้ผมพกไว้ก่อนจะมาที่นี่ และเมื่อผมหยิบมันขึ้นมามอง แบบนี้เองงั้นหรอ มันคือโบสีเหลืองที่เกดให้ผมไว้เป็นของขวัญนั่นเอง หลังจากนั้นลุงกิติก็โผล่เข้ากอดผมอีกคน ก่อนจะกล่าวขอโทษผมยกใหญ่ เอาซะผมทำตัวไม่ถูกเลย แต่ลุงกิติก็มาบอกข่าวผมอีกอย่างหนึ่งว่า ผมจะได้พักร้อนกว่า1 เดือนหลังจากเกิดเรื่องนี้ และยื่นจดหมายฉบับหนึ่งมาให้ผม พร้อมกับบอกว่าเป็นจดหมายที่มาจากผู้อำนวยการโรงเรียนโดยตรง เป็นค่ำคืนที่ยาวนานจริงๆเลยนะครับ คุณไว้ สิ่งที่นบพูดไม่ใช่เรื่องที่ผิด ผมรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันหนักกว่าที่ผ่านมา ถึงมันจะหนักขึ้นทุกรอบอยู่แล้วก็เถอะ แต่เท่าที่คุณไว้เล่ามา เหมือนว่าเกดจะลืมอะไรไปบางอย่างนะครับ หืม นายว่ายังไงนะ นบยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับผมมาว่า ไม่มีอะไรหรอกครับณห้องดนตรี เด็กสาวคนหนึ่งกำลังจ้องมองหน้าต่างในยามเช้า แต่ท่าทางของเธอดูไม่สดชื่นสักเท่าไหร่ เฮ้ย ฉันน่าจะถามชื่อของเขากันนะ ผมพุ่งตัวเข้าใส่เตียงแสนรัก ก่อนจะหลับยาวหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาตลอดทั้งคืน และเมื่อผมตื่นขึ้น นบก็เข้ามาถามผม คุณไว้ จะไม่อ่านจดหมายฉบับนี้งั้นหรอครับ นบยื่นจดหมายที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเขียนมาให้ผม บอกตรงๆว่าผมลังเลนิดหน่อย เพราะลางสังหรณ์ของผมได้บอกว่าข้อความในจดหมาย มันจะต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆอ่านเถอะนะครับ คุณไว้ ผมขอร้อง นบใช้ลูกอ้อน จนผมต้องยอมใจอ่อน ถึงแม้ผมจะไม่สบายใจที่จะอ่านมัน แต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถึงคุณไว้ อย่างแรกที่ผมต้องบอกคุณเลยก็คือ ขอบคุณที่เสี่ยงชีวิตช่วยนักเรียนของผม และผมดีใจที่คุณรอดมาได้ ด้วยทักษะความสามารถอันล้นเหลือของคุณ เพราะฉะนั้นเหล่าคณะผู้บริหารได้ตัดสินใจที่จะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ จากยามตรวจตึก เป็นภารโรงของโรงเรียน จากผู้อำนวยการ ย่าดอกขาว ในตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าภารโรงคืออะไร ก่อนที่ผมจะถามนบเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่สิ่งที่เขาตอบกลับมา คือเสียงขำชุดใหญ่ <laughs> หมายความว่ายังไง นบ ให้ตายสิ ผมเริ่มกลัวแล้วล่ะตอนนี้ คุณไว้ลองพลิกหน้ากระดาษดูสิครับ ผมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพลิกหน้ากระดาษตามที่เขาพูด แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ผมกลัวสุดๆกฎในการเป็นภารโรงของโรงเรียน แต่สิ่งที่ทำให้ผมสั่นกลัวมากกว่านั้น คือจำนวนกฎทั้งหมด มันมี 3,110 ข้อ เหมือนว่าคุณไว้จะไม่ใช่คนที่ทำตามกฎ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของกฎไปซะแล้วนะครับ <laughs> และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ ในกฎในการดูแลรักษาห้องดนตรีของโรงเรียน ตอนพิเศษครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ฮะต้องบอกว่าเรื่องของกฎในการดูแลรักษาห้องดนตรีของโรงเรียนเนี่ยจบลงเท่านี้นะครับแต่ว่าจะมีเนื้อเรื่องเสริมอีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมยกเนี่ยไว้เล่าใน part หน้ากันแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้นะฮะอยากจะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนนะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับผมและต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากนายย่าดอกขาวด้วยนะครับผม และก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฮะหรือว่าชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับผมแล้วคลิปต่อไปเรื่องราวจะเป็นยังไง คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ